ส่องภาพล่าสุดน้องปีใหม่ลูกสาวแอฟทักษอรพักสุขเจริญ ยิ่งโตเป็นสาวยิ่งสวย คุณพ่อเตรียมไว้หนวดรอได้เลยต้องบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งสวยน้องปีใหม่ลูกสาวแอฟทักษอรพักสุขเจริญ และอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ซึ่งหลายๆคนอาจจะจดจำภาพน้องปีใหม่ได้ในลุคของสาวน้อยตัวเล็กๆแต่ปัจจุบันต้องบอกเลยว่าน้องปีใหม่โตขึ้นเยอะแถมยังสวยตามรอยแม่แอฟอีกด้วยโดยทางด้านน้องปีใหม่ก็ได้กระเตงลูกสาวน้องปีใหม่ไปทำงานด้วยตลอดเวลามีอัดรายการสามแซ่บซึ่งก็จะเห็นน้องปีใหม่ไปเป็นผู้ช่วยชูป้ายให้กับคุณแม่อยู่บ่อยๆเรียกได้ว่าทั้งเก่งและคล่องแคล่วมากๆเลยทีเดียวล่าสุดทางด้านแอฟทักษอรได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกสาวน้องปีใหม่ซึ่งคราวนี้ต้องบอกเลยว่าน้องปีใหม่นั้นดูโตเป็นสาวขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆว่าแต่จะสวยขนาดไหนไปชมภาพกันได้เลย